ชมรมกลุ่มแพทย์ชนบทตั้งคำถามกับพรรคประชาชนนะครับว่าถ้าเกิดวันนี้พรรคประชาชนและพรรคภูมิใจไทยช่วยกันโหวตให้คุณอนุทินชาญวีรกุลขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบสองของประเทศไทยสำเร็จแล้วเนี่ยนะครับพรรคเพื่อไทยยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจคุณอนุทินและรัฐบาลพรรคภูมิใจไทยซึ่งเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยกรณีคดีที่ดินเขากระโดงและคดีฮั้วสวถึงเวลานั้นนะครับกลุ่มแพทย์ชนบทตั้งคำถามว่าพรรคประชาชนจะโหวตไม่ไว้วางใจคุณอนุทินชาญวีรกุลและรัฐบาลพรรคภูมิใจไทยหรือไม่ส่วนตัวแล้วเนี่ยคดีฮั้วสวและคดีที่ดินเขากระโดงเนี่ยมันเป็นความผิดซึ่งเป็นที่ประจักษ์ต่อทุกคนในสังคมไม่ว่าจะในเชิงกฎหมายก็ดีนะครับในเชิงของความคิดความเข้าใจของประชาชนก็ดีอันนี้นะครับเป็นคำถามที่น่าสนใจมากซึ่งผมลองจินตนาการว่าผมเป็นตัวของพรรคประชาชนนะไปนั่งโง่ๆอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งในตำแหน่งของคนของพรรคประชาชนน่ะแล้วเจอคำถามแบบนี้นะครับผมบอกเลยว่าผมมุดซ่วมหนีดีกว่าเพราะไม่กล้าตอบจริงๆครับมันไม่มีทางไหนที่จะตอบไม่ให้ย้อนแย้งกับสิ่งที่ตัวพวกคุณกำลังทำผมเชื่อว่าพรรคประชาชนเนี่ยภาวนาเหลือเกินว่าอย่าให้มีใครตั้งคำถามนี้ขึ้นมาในสังคมแต่มันก็เสือกมีไง <laughs> วันนี้นะครับผมเชื่อนะคำตอบอ่ะมันมีคำตอบเดียวเท่านั้นแหละมันไม่สามารถที่จะตอบไปทางอื่นได้โอเคก็เลือกเอาว่าคุณจะตอบณเวลานี้เลยหรือว่าคุณจะรอให้คุณอนุทินขึ้นเป็นนายกสำเร็จและพรรคเพื่อไทยยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วค่อยตอบนะครับ ผมบอกได้เลยว่าคุณจะเลือกตอบตอนไหนก็ชิหายไม่ต่างกันนั่นก็เพราะว่าสิ่งที่คุณเลือกทำก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเพจอาร์ต ตะวันโฟโต้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิเคราะห์การเมืองต่อไปในอนาคตนะครับ ขอบคุณครับ